ไม่ก็ไม่ค่อยเป็นใจ ไม่เป็นไร ขอทักทายพี่น้องผู้อยู่ทางบ้านหน่อยครับพี่น้องครับดังๆอีกหน่อย นี่แหละมันเหลือแค่สี่ห้าร้อยคนก็พอ พี่น้องผู้อยู่ทางบ้านก็อดขำ อดขำว่า เนี่ยสี่ห้าร้อยคนเนี่ยมีส่งเสียอยู่ประมาณสองร้อย เพราะฉะนั้นก็ได้พูดเล่าความจริงให้พี่น้องได้ ฟัง ผู้อยู่ทางบ้าน ว่าอยู่ที่ศาลากลาง เมื่อวานนี้ก็บอกว่า เรายุติไว้ พบกันวันศุกร์ ก็เปิดวันนี้ก็เปิดอีก ไม่เป็นไร เปิดง่ายๆ ไม่เหมือนเปิดปปชให้พวกเราเข้าไปมันเปิดยากใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหม ยังไงก็ตาม ระเบิดจะลงทุกวันหรือลงเว้นวัน ก็ไม่สน เพราะฉะนั้นปปช ทั้งเก้าคนเนี่ย แล้วก็อีกบางส่วนที่ไม่โปรดเกล้า ก็รับ ผลแห่งกรรมไป ใครสร้างกรรมอะไรไว้ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง เพราะฉะนั้น ต้องส่งเสียงดังๆไปให้สุเทพเทือกสุบรรณหน่อย แล้วก็โลดอิสระที่อยู่ศูนย์ราชการอีก เอาดังๆอีกสักนิดหนึ่งพี่น้อง นี่แหละสมศักดิ์ศรีสี่ห้าร้อยคน อยู่ทางบ้านเยอะ ฟังสถานีวิทยุร่วมกวปได้ถ่ายทอดสดเสียง พี่น้องที่อยู่ในประเทศ ทุกจังหวัด ได้เปิดไทยไว้ ดอท โอ อาร์ จี อยู่ทุกอำเภอทุกจังหวัด พี่น้องครับ ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่จังหวัด มีกี่อำเภอมีกี่หมู่บ้าน อย่างน้อยๆเนี่ย ในชุมชนหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งต้องดู ไทยไว้ ดอท โอ อาร์ จี นี่เขาเรียกว่าสมศักดิ์ศรีของกวป ทั่วโลกอีก พี่น้องที่ไปทำงานต่างประเทศ เขาก็ดู สังเกต หน้าจอ ของทีวี เอเชียอัปเดต ผมก็จ้องอยู่วันหนึ่ง บางบางข้อความก็มีเออ เขาบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องกวป ที่อยู่หน้าปปชอ้าว ก็แสดงว่า พี่น้องที่ไปทำงานต่างประเทศ ที่ไปใช้แรงงานต่างประเทศได้ดู และรับรู้ข้อมูลข่าวสารการเคลื่อนไหวของกวป เขาก็รู้ ว่าพวกเราไปตั้งอยู่หน้าปปช บ้างก็ต่างจังหวัดก็โทรเข้ามา สถานีวิทยุ บางจังหวัดเขาก็ลิงก์สัญญาณ ช่วง พวกเราร่วมกันปราศัยอยู่เวที ถ่ายทอดสดของไทยไว้ ดอท โอ จี เขาก็เกี่ยวสัญญาณ ถ่ายทอดสดเสียง ให้พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆในปริมณฑลของสถานีวิทยุนั้นให้พี่น้องได้ฟัง มันก็ได้รับรู้ข่าวสาร เพราะฉะนั้น พี่น้องที่ให้การสนับสนุน กลุ่มกวป หรือ สื่อวิทยุ ประชาชน เพื่อประชาชน ทำให้พี่น้องได้รู้ข้อมูลข่าวสาร ความเป็นจริง ในการเคลื่อนไหวของทางการเมือง พี่น้องครับ ผมก็อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้อง บางคนที่ยังไม่เข้าใจกับตัวเองว่า บางคน บอกว่าไม่เข้าไปยุ่งหรอกกับการบ้านการเมืองเข้าไปยุ่งแล้วมันปวดหัว ผมก็เลยบอกให้คนคนนั้น กระซิบเบาๆว่าอย่าตัดช่องน้อยเฉพาะตัว คนเราอยู่ด้วยกัน รวมกันเป็นมิตรมวลมหาศาล ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ในเมื่ออยู่ด้วยกัน ก็อยากจะให้ขับเคลื่อน ที่เราเรียกร้องประชาธิปไตยนี่ให้มันเป็นไปตามสมบูรณ์แบบ ไม่อยากให้เป็นลุ่มลุ่มดอนดอน มีเวทีการชุมนุมที่ไหน มีโอกาสมีเวลาก็ไป พักพวกเพื่อนฝูงพอที่จะไปได้ หรือฟังการปราศัย สถานีวิทยุ มีวิทยุก็เปิดฟัง ตามวินมอเตอร์ไซค์ ตามคิวรถ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นความรู้อีกอย่าง ต้องบอกให้พี่น้องได้เข้าใจ เราเลือกสสเข้าไป ในรัฐสภา สสในรัฐสภาเขาก็มีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย เพื่อที่จะปรับปรุงกฎหมายให้เป็นประชาธิปไตย สิ่งไหนที่ไม่ดี มันขัดต่อหลักขนบธรรมเนียมประเพณี ก็พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นปี สี่สิบ รัฐธรรมนูญ ห้าสิบ อะไรดีอะไรงามแล้วก็ช่วยกันปรับปรุง แต่คนที่มักง่ายชอบเดินทางลัด ผมก็ต้องบอกว่าไม่เลยพรรคประชาธิปัตย์ที่ชอบเดินทางลัดพรรคไดโนเสาร์เต่าล้านปีนี่ มีพรรคนี้พรรคเดียว ต้องบอกต่อๆกัน ว่ายุคไหนสมัยไหนพรรคประชาธิปัตย์ ยุคไอ้มาร์คเป็นนายกรัฐมนตรี มือเปื้อนเลือด ตายไปกี่ศพเป็นร้อยบาดเจ็บสองพัน ก็ต้องบอกกล่าวเล่าแจ้งให้พี่น้องได้ฟัง สถานีตำรวจไม่รู้ว่ากี่โรงพัก สามร้อยเก้าสิบหกโรงพัก มีแต่เสามีแต่อิฐหินแต่ปูนแต่ทรายเบิกงบไปพันกว่าล้านเข้ากระเป๋าใคร มีแต่เงินภาษีของพวกเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉันไม่ต้องการยุ่งการเมืองพวกท่านยุ่งไปฉันปวดหัว ไม่หรอกครับพี่น้อง เลือกตั้ง คณะกรรมการชุมชนก็เป็น การเมืองท้องถิ่นเริ่มขึ้นเข้ามาขนาดเล็ก ขนาดย่อม ไม่ว่าจะเป็นอบตอบจ เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเลือกหย่อนบัตรลงคะแนนมันเป็นไปแบบนั้นอัตโนมัติ ไม่จำเป็นที่จะบอกว่าคุณจะต้องเข้าไปยุ่งการเมืองมันไม่ใช่ เราต้องภาคภูมิใจ ว่าเรามีส่วนร่วม ในการต่อสู้ครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะสมัยสนามหลวง หน้าทำเนียบ ผ่านฟ้าราชประสงค์ เราไม่เคยท้อ บางสิ่งบางอย่าง ก็ท้อแต่ผมบอกว่าอย่าถอยนะ ถ้าถอยตกคลองแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันถึงได้เป็นกำลังใจให้พวกเรา ว่าต้องสู้เกิดมาครั้งนี้ ต้องทำดีให้ได้ขับเคลื่อนเรียกร้องประชาธิปไตยแปดสิบเอ็ดปีแปดสิบสองปีจะต้องให้สมบูรณ์ให้ได้ นี่มันต้องเป็นแบบฉบับของ มนุษย์ผู้ต้องการความ เป็นธรรม ไม่ว่าเก่าก่อนนั้นจะสองมาตรฐาน แต่เราก็พยายามเรียกร้องหาสิ่งเหล่านั้น ไม่จำเป็น ไม่อยาก จะให้อยู่ในกะลา ตลอดปีตลอดชาติ เราก็ต้องได้บอกว่า เรารู้แล้วนะ ว่าบ้านนี้เมืองนี้ ประชาชนเท่านั้นที่เป็นใหญ่ ไม่ใช่ว่าใครๆเท่านั้น อำมาตย์ชนชั้นไหนก็ตาม ไม่ใช่ ประชาชนเท่านั้นที่เป็นใหญ่ ไม่งั้นต้องเรียกร้องหาประชาชน ภาษีมาจากประชาชน ไม่ใช่มาจากอำมาตย์เก้าตัวสิบตัวมันไม่ใช่ ถ้าสมมติว่าพี่น้องไม่จ่ายภาษี ผมบอกตรงๆอยู่ได้ไหมไม่ได้ ม็อบโกโลโกโสกบฏสุเทพเทือกสุบรรณทั้งไอ้โลนก็เหมือนกัน ก็บอกว่าไปยึดกระทรวงการคลังมหาดไทย ผมรู้ พี่น้องบางคนก็รู้ตามทัน พวกนี้ มันเข้าไปจัดการทำลายข้อมูล ที่พรรคประชาธิปัตย์เคยทำอะไรไว้พวกมันเคยทำอะไรไว้ก่อร่างสร้างกรรมสร้างเวรกับประเทศ สร้างคดีสร้างความชิบหาย มันเป็นแบบนี้นะ พวกเราต้องตามให้เขาทัน แต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าพวกนี้เนี่ยคิดว่าประชาชนเขาไม่รู้ตามไม่ทัน ที่ไหนได้ เขาตบเกียร์แล้วก็แซงปาดโค้งเขาปาดหน้าพวกคุณแล้วพวกคุณยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรว่าพวกคุณทำอะไรลงไป มันต้องแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คตส คตง ปปช องค์กรอิสระ สถาบันองค์กรอิสระเนี่ย แต่ละสถาบันนี่มันดีอยู่แล้ว แต่คนเท่านั้นที่ทำเฮียไม่ใช่สถาบัน พี่น้องต้องรู้ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านต้องเข้าใจ คนเท่านั้น แต่พี่น้องต้องบอกว่าอ้าว ยื่นศาลแพ่ง แล้วก็บอกว่าทั้งเก้าข้อน่ะ ห้ามไปไล่ห้ามไปลื้อ ม็อบกบฏ อ้าว อันนี้ก็อีกแหละ สถาบันศาลนั้นเราเคารพ ผมก็เลยบอกว่าเฮียมันทำเองอ่ะเฮียมันบอกเองก็ผู้พิพากษา ถ้าอยู่ที่นี่เดี๋ยวเจ้าตีนอัดปากซะเลยใช่ไหมพี่น้อง เนี่ยอดใจไว้แล้วเนี่ยเนี่ย นี่มันเลยเถิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ต้องอยากให้พี่น้องได้เข้าใจว่าความเคลื่อนไหวของการบ้านการเมือง เมื่อคืนนี้ เขาก็บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีการรัฐประหาร มันผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นรถจี๊ปรถกระบะ ทหาร ไปทุกซอกทุกซอย บางคนเขาหมั่นไส้เขาก็ถามว่าพวกแกมาทำอะไรเนี่ยอยู่ดีๆไม่อยู่ ค่ายอยู่ที่ไหนก็ไม่อยู่ มาเพ่นพ่านในกรุงเทพอ้าว แล้วพวกแกนี่มีความคิดยังไงกันแน่ อยากจะทำรัฐประหาร อยากจะเอาอีกครั้ง นี่ยังยังไม่สะสมนะมันชิบหายขนาดนี้ยังยังไม่พอใจอีก เนี่ยเจ็ดปีแปดปีแล้วยังไม่ฟื้นประเทศชอกช้ำถึงขนาดนี้ประชาชนจะอยู่ยังไง ต้องคิดถึงหัวอกของประชาชน ประชาชนเขาต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวให้ประเทศนี้อยู่มั่นคง ต้องการให้ประเทศนี้ได้เจริญก้าวหน้า แล้วอำมาตย์ชาติชั่วที่ทำให้ประเทศย่อยยับชิบหาย ประชาชนต้องสนับสนุน อำมาตย์ชาติชั่วที่ทำลายประเทศต้องบอกกันตรงๆแบบนี้ ไม่ต้องอ้อมค้อมดีก็ว่าดีชั่วก็บอกว่าชั่วเลวก็บอกว่าเลว ใครล่ะที่อยู่เบื้องหลังม็อบกบฏของสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย เขารู้กันหมดแล้ว อีกหน่อยจะไปที่ไหนได้ล่ะ ไปไม่ได้ บอกตรงๆ ถ้าใครได้ยินก็ไปบอกหน่อยให้ถอยออกห่าง รู้ไหมถอยเป็น ถอยห่างสักนิดอีกนิดถอยห่างถอยห่างไม่เป็นให้ฟังเพลงนี้ ต้องรู้ ว่าเหตุบ้านการเมืองเขาต้องการอะไร ไม่ใช่คนแค่หยิบเดียวนั่นจะมาบังคับคนทั้งประเทศ ไม่มีทางอ่ะ นายวานิชคนหนึ่งเนี่ยไม่ยอมเหมือนกัน ถ้ายอมนี่จะมาอยู่แบบนี้เหรอ ไปกับแปดสิบกว่ากิโล ต้องมาแบบนี้ไม่มาก็คิดถึงพี่น้อง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ ที่ร่วมขบวนการสู้เรียกร้องประชาธิปไตย ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ทำงานต่างแดน แล้วเติดติดตามการข่าวสารข้อมูล ติดตามการเคลื่อนไหวของเวทีกวป.พี่น้องทั่วประเทศ ที่ติดตามและเปิดดูไทยไว้ ดอท โอ อาร์ จี ทุกเขตที่ฟังสถานีวิทยุการถ่ายทอดสด เสียงสดสดปราศัยจากศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ แล้วบอกข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องได้รับรู้ เราจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนทำการปฏิวัติรัฐประหารแล้วทำให้บ้านนี้เมืองนี้ชิบหายอย่างแน่นอนใช่ไหมพี่น้อง พร้อมที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหลไปไหมครับสู้ไหม สู้ไหมพี่น้องอยู่ทางบ้านก็ต้องสู้ด้วยกันสู้ไหมครับ สู้ไหมสู้ไปด้วยกันเมื่อนั้นความสำเร็จจะมีมาขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านต่อสู้ด้วยกันครับพี่น้องครับขอบคุณครับ